เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Ultra gamer ครับ เพิ่มเติมคือโปรไฟล์ใหม่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูโปรไฟล์ใหม่นะครับ เอาอยู่ไหนวะอัลบั้มนี่ นี่แกลเลอรี่ ดูภาพโปรไฟล์ใหม่นะครับ นี่ครับไม่ต้องสนใจมันนะครับผม นี่เป็นภาพโปรไฟล์ใหม่แต่ผมตัดคำว่าแปลงร่างออกนะครับ อาจจะดูปัญญาอ่อน แต่มันก็เห็นงองูอยู่ ถ้าใครไปดูในรูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะเห็น นี่นะครับเป็นนี่มาจากไหน ผมวาดผมระบายเองหมดเลยนะครับ จริงๆ ผมไม่ได้โม้สองคำสินเลยนะครับ ไม่ได้โม้ครับ อุ้ยนะครับ ประมาณนี้แหละ ผมก็วาดเองนะครับ รูปที่เหลือก็ไปก๊อปมาดูนะครับอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแค่นี้ ประมาณนี้แหละครับ โชว์รูปแกโคงะที่ผมมีก็เกือบนะครับ ก็นะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่จะมาบอกแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ